หลังจากที่คนดูนะครับนะได้ติดตามผมมานานนะครับคนดูจะได้รู้ว่าช่องผมนั้นนะครับเคยทำคลิปเกี่ยวกับ challenge มาคลิปหนึ่งนะซึ่งในคลิปนั้นที่ผมทำเนี่ยก็คือคลิปของเกม Dead Rails นะซึ่งในคลิปนั้นนะกระแสคลิปวิดีโอนั้นดีมากนะครับยอดวิวเคยสูงสุดถึง สองพัน ถึง สามพัน วิวเลยนะและครั้งนี้ใช่แล้วครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ challenge ใน map เก้าสิบเก้า Night นั่นเองนะซึ่งในครั้งนี้ครับนะ challenge ที่ผมจะทำในครั้งแรกเลยนั่นก็คือ challenge เอาชีวิตรอดนะผมให้ถึงหนึ่งร้อยวันซึ่งผมตอนแรกครับจะทำการ solo challenge นี้นะแบบตรงๆนะซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยพี่แม่งง่ายไปเปล่าวะคือแบบว่าร้อยวันใครๆก็ทำได้เล่นเกมนี้เนี่ยแต่ลองสังเกตข้างบนครับเลขห้าสิบเอ็ดอะนั่นแหละผมทำได้ห้าสิบเอ็ดวันนะอาจจะเล่นยังไม่ค่อยมากนะครับเลยทำการให้น้องอันเหล็กมาแบกนะซึ่งเดี๋ยวว่าจะเกิดขึ้นตอนนี้หรือไม่ผมเยอะสองพันแปดสี่วันนะก็คือว่าผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาโซโล่ให้แล้วกันนะโอเคโอเคนะสัญญาสัญญาสัญญาโอเคก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับให้ยังต่อไลค์กดไลค์เยอะๆนะคุณตามด้วยนะครับโอเคไปดูคลิปเลยไป let's go เริ่มมาวันแรกนะครับผมก็ทำการตัดไม้ก่อนเลยนะซึ่งไม้เนี่ยครับนะเป็นสิ่งที่เรานั้นจำเป็นมากๆต่อเกมนี้นะซึ่งมันต้องใช้ในการก่อฟืนหรือ craft ของต่างๆเนี่ยไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะผมก็เลยทำการตัดไม้ไปก่อนนะส่วนน้องกันก็ทำการตัดไม้เหมือนกันนะก็คือแยกกันตัดไม้นั่นเองนะในช่วงวันแรกๆก็ยังไม่มีอะไรมากมาย ระหว่างที่ผมตัดไม้อยู่นะครับผมก็แอบไปเจอเป็นถ้ำถ้ำหนึ่งนะซึ่งถ้ำนั้นนะครับเป็นถ้ำที่เด็กนั้นโดนเจ้าตัวกวางจับอยู่นั่นเองนะซึ่งเป็นประตูที่เปิดนะผมก็งงครับว่าเอ๊ะมันคือประตูอะไรพอเดินเข้าไปดูครับนะก็อ๋อมันเป็นห้องที่เด็กนั้นโดนจับขังอยู่นั่นเองนะแล้วก็เจอเป็นกล่องไม้ครับผมก็ทำการ
อ้าว เด็กหายไปแล้ว
เดินเปิดกล่องนะแล้วก็สิ่งที่ผมได้มานะครับนั่นก็คือไฟฉายกระปุกกระปุกอันนึงนะซึ่งในตัวผมนั้นมีอยู่แล้วนะก็เลยทำการไม่ได้เก็บมานะแล้วก็รีบวิ่งขึ้นมาข้างบนนะแล้วก็มันมีพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้อยู่นะผมก็เลยทำการเก็บไว้ให้น้องเขาด้วยนะซึ่งช่วงอาหารในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็หายากพอสมควรนะเพราะว่าเนื้อกระต่ายมันก็ให้น้อยนะหมาป่าก็ฆ่ายากนะน้องเขาฆ่าทิ้งไว้ผมก็เลยเก็บมาเผาเป็นอาหารนั่นเองหลังจากนั้นก็แทบไม่มีอะไรเลยครับนะผมก็ทำการเบียว roleplay เป็น Minecraft ก่อนนะนั่นก็คือการตัดไม้ไปเรื่อยๆนะส่วนน้องกันครับเขาก็เดินไปสำรวจรอบๆ map นะก็คือน้องเขาขยาย map นะตอนนี้เป็นเหมือนแคมป์ไฟเวลสองไม่ก็เวลสามแล้วนะก็คือน้องเขาเอาไม้มาใส่ใส่ใส่ไปแล้วก็บอกว่าให้ผมเนี่ยเอาไม้มาใส่เพิ่มนะเพื่อที่ทำการอัพเวลแคมป์เราเป็นเวลที่สี่นะพอตกกลางคืนวันครับในช่วงวันแรกนั้นอาหารมันก็ไม่พอที่คิดไว้นะผมก็เลยทำการเดินออกไปหาอาหารในช่วงแรกนะซึ่งในตอนวันแรกเนี่ยผมยังไม่เจอเจ้ากวางนะผมก็เลยคิดว่ากวางมันน่าจะมาในวันที่สองหรือวันที่สามหรือเปล่านะก็คือทำการเดินไปคิวเจ้าตัวกระต่ายนะซึ่งผมก็ใช้เป็นเจ้าขวานนะครับที่ทำการตัดไม้มานะก็ไปใช้คิวกระต่ายเพื่อที่จะเอาเนื้อมากินนะเพื่อเพิ่มหลอดอาหารของเราในวันแรกๆนะ แล้วก็ก่อนจะหมดวันแรกนะผมทำการเดินสำรวจไปมานะครับนะแล้วก็ไปเจอเป็นเหมือนแคมป์ของคนป่านะสักอย่างหนึ่งคืออะไรก็ไม่รู้นะผมก็เลยเฮ้ยมันดูน่ากลัวเกินไปนะก็เลยจะรอให้มีของสักแป๊บนึงนะแล้วก็เดินกลับบ้านมานะและก็เข้าสู่เช้าวันที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันที่สองนะครับก็มีพ่อค้านะเหมือนเป็นพ่อค้ามานะซึ่งเขาต้องการเจ้าตัวขากระต่ายนะในตัวผมนั้นก็มีอยู่นะกันเองก็เลยทำการเลือกขวานมานะซึ่งมันมีของเลือกสามอย่างครับถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีเป็นถ่านไฟฉายนะแล้วก็เป็นขวานดีแล้วก็เป็นถุงที่ดีนะซึ่งผมก็เลือกเป็นขวานมานะเพราะว่าช่วงแรกนั้นนะครับผมเน้นตัดไม้เลยนะน้องก็บอกว่าให้ตัดไม้มาเติมไฟเยอะนะก็คือให้มันแบบว่าไฟไม่ดับอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกขวานมานะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเพิ่ม damage ด้วยนะก็เลยเลือกขวานมานั่นเองระหว่างนั้นนะครับที่ผมก็ได้เดินมาสำรวจนะก็เจอเป็นถ้ำที่เด็กนะครับได้ทำการถูกขโมยมาซ่อนตัวนี้นะซึ่งคนที่เคลียร์ไปนั่นก็คือกันอีกแล้วนะครับนะก็คือเคลียร์ไวมากๆนะแล้วก็มีพวกเศษเนื้อหมาป่านะผมก็ได้ทำการเก็บไว้นะแล้วก็ในนั้นครับมันมีกล่องอยู่นะผมก็เลยทำการเปิดไว้นะแล้วก็สิ่งที่ผมได้มานะครับนะก็คือเป็นเจ้าตัวถังน้ำมันนะซึ่งถังน้ำมันนี้ผมใช้คำว่าดีมากเลยนะมันสามารถเอาไปเติมเชื้อเพลิงให้กองไฟแล้วได้นะแล้วก็เติมทีเหมือนจะได้เยอะด้วยนะผมก็เลยทำการเก็บมาเลยนะก็คือกระเป๋ามันเต็มพอดีก็เลยทำการถือกลับอย่างนั้นเลยนะก็คือดูระทดนิดนึงนะ และระหว่างนะครับผมก็เห็นสังเกตได้ว่าอาอาหารเนี่ยในของแคมป์เราเนี่ยมันใกล้หมดแล้วนะผมก็เลยทำการเดินไป fight กับหมาป่านะแล้วก็เรียบร้อยครับนะผมสามารถ kill หมาป่าได้แล้วก็เหมือนผมจะห้าวนะครับนะแล้วก็เดินไปตรงที่มันมีลัทธินะซึ่งไอตัวลัทธิเนี่ยหรือว่าคนป่าเนี่ยครับนะมันมีเป็นปืนนะ ซึ่งผมก็เลยคิดว่าผมจะไม่สู้แล้วกันนะแล้วก็เดินกลับแคมป์นะพอดีว่ามันช่วงกลางคืนนะก็ทำได้ผิดนะครับนะว่าในคืนนี้เนี่ยมันจะมีเจ้ากวางโผล่นะผมก็เลยรีบเดินกลับบ้านมาแล้วก็เอาของที่ได้มานั้นมา craft ของมันอย่างเหมือนเดิมครับคล้ายๆกับคืนที่แล้วนะช่วงผมก็เดินตามหาเจ้ากระต่ายนะแล้วก็คิวเจ้าตัวกระต่ายมานะเพราะว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยอาหารมันจำเป็นมากๆนะแล้วก็ผมนั้นอาหารก็ถือว่ายังไม่มีสักเท่าไหร่นะก็เลยเดินหาอาหารนะแล้วก็จังหวะนั้นเจอกล่องพอดีครับผมก็เลยทำการกดเปิดกล่องมาครับแล้วก็สิ่งที่ผมได้นะครับก็คือเป็นเจ้าตัวถุงดีนะซึ่งผมเนี่ยตามหามานะ ซึ่งไอ้ถุงดีนะครับสามารถใส่ของได้ถึงสิบห้าอย่างนะก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัวผมมากเลยนะผมก็เลยทำการเดินเก็บของรอบๆไปนะ เหมือนชีวิตผมจะเหงาเกินไปนะครับมันเจอผมไปเจอบ้านที่มันมีเป็นพวกเป็ดตกปลาพอดีนะผมก็เลยทำการตกปลาเลยแล้วกันนะแล้วก็มันเหมือนมีบ่ออะไรก็ไม่รู้นะผมก็เลยยืนตกปลาไปชิวๆเลยนะก็เหมือนในคืนนี้มันยังไม่มีอะไรน่ากลัวนะผมก็เลยคิดว่าเอ้ยยืนตกปลาชิวๆดีกว่ามันน่าจะคงไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนะเข้าสู่เช้าวันที่เก้านะครับผมก็ทำการเดินสำรวจตั้งแต่เช้านะแล้วก็เดินไปเจอเป็นเหมือนอะไรสักอย่างนะที่อยู่มุมขวานะผมก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยนะมันมีกรงขังเหมือนเจ้าตัวหมีนะแล้วก็เหมือนมันมีอะไรสักอย่างนะผมก็เลยไม่ไม่กล้านะครับผมก็เลยเดินมาเก็บของเลยนะซึ่งตรงนี้นะครับเหมือนจะเป็นเหมืองเก่านะแล้วก็ผมเปิดกล่องมาได้เป็นเจ้าตัว bandage ครับนะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะดีมากๆเลยนะมันน่าจะเป็นกล่องที่ไว้ชุบคนอื่นหรือว่าไว้ฮิวตัวเองสักอย่างนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็ของที่ผมได้มาก็จะมีเป็นกล่องเก็บยาแล้วก็ถ่านสองสามก้อนนะแล้วก็ นิดหน่อยครับนะ มีของขึ้นมานิดหน่อยนะ แล้วก็ระหว่างทางครับก็แวะฆ่าหมาป่านิดนะครับนะ ก็โดนกัดเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วครับ แล้วก็ตัดมากลางคืนแล้วครับนะ ซึ่งผมใช้คำว่าวันนี้ผมแทบไม่ได้ทำเลยนะ ในวันที่เก้านะ ก็คือเดินไปสับของสำรวจแมปนิดหน่อยนะ แล้วก็ตกกลางคืนมาครับ แล้วก็ยืนตัดไม้ครับนะ ก็คือแบบว่ามันไม่มีอะไรให้ทำนะวันนี้ ซึ่งผมก็ยืนตัดไม้เรื่อยๆนะ แล้วก็เอาไม้นะครับนะ ไปทำการแปรรูปแล้วก็ใส่ในเตาเผานะ เพื่อให้กองไฟนั้นมันไม่ดับนั่นเองนะ ก็ยืนตัดไม้ครับชิวๆไม่มีอะไรมากมายเลยครับในคืนคืนนี้นะยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าที่สิบห้านะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีข้อมูลบางอย่างขึ้นมานะ นั่นก็คือเจ้าตัวลัทธินะครับที่ผมได้ทำการเดินเจอนั่นเองนะ มันนะครับจะมาทำการบุกแคมป์พวกผมในวันนี้นะ ซึ่งตอนแรกในใจผมนะก็คิดไว้นะครับว่าว่าชีพหายแล้วนะ ปืนก็ไม่มีพวกของต่างๆนั้นนะ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่ขวานดีอันเดียวนะ ซึ่งผมก็คิดในใจแล้วครับว่ากันครับแบกพี่ด้วยนะ พี่ไม่มีอะไรในตัวเลยนะ ก็คือให้การแบกนะซึ่งในเช้าวันที่สิบห้านะครับนะ ฝนก็ตกด้วยนะ ทำให้แคมป์ไฟเนี่ยเหมือนเชื้อเพลิงมันลดไวขึ้นด้วยนะ ผมก็เลยทำการเดินหาเชื้อเพลิงนะ แล้วก็ฆ่าสัตว์นะ เอาเนื้อสัตว์มาประทังชีวิตนะ เอามาให้กันกินนะ แล้วก็ปรุงนิดๆหน่อยๆครับระหว่างที่ผมเดินหาถังน้ำมันแล้วก็ถ่านนะครับ ผมก็ไปเจอสถานสถานที่นะ ซึ่งมันเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลนะ ผมก็เลยทำการเดินเข้าไปสำรวจนะ ซึ่งในนั้นนะครับมีเป็นเหมือนจะเป็นผ้าพันแผลครับ แล้วก็เป็นเหมือนเก้าอี้นะ ซึ่งไอ้เก้าอี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะดีมากๆนะ แล้วก็มีกระสุนปืนด้วยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าข้างในนี้เนี่ยสุดยอดมากๆนะ มีทั้งเป็นชุดเกราะนะอยู่ในตู้นะ แล้วก็ผ้าพันแผลครับ อันที่สามนะ ซึ่งโอ้โห ตอนนี้ผมมีผ้าพันแผลทั้งหมดสามอันในตัวนะ ซึ่งผมสามารถเอาไว้ชุบกันได้นะ แล้วก็เอาไว้ชุบตัวเองก็ได้ด้วยนะ ซึ่งมันดีมากๆนะ ในร้านค้าหรือว่าโรงพยาบาลแห่งนี้นะ ผมก็เลยทำการเอาของที่ได้มานะครับ เดินกลับบ้านไปนะ แล้วก็เจอถ่านอีกก้อนนึงนะ ผมก็เลยทำการเดินถือถ่านกลับบ้านเลยครับนะ คือของมันเต็มแล้วนะ ก็เอาของที่ได้มานั้นกลับแคมป์ดีกว่าครับพอถึงแคมป์นะครับผมก็โยนของทุกอย่างเข้าเตาเผาเลยนะ ซึ่งที่ผมได้มาเนี่ยเหมือนได้ถ่านมาประมาณสิบกว่าก้อนเลยมั้งนะ ผมก็โยนใส่ถ่านทั้งหมดนะ แล้วก็เอาเก้าอี้ที่แปรรูปมาเนี่ยก็ใส่ของใส่ใส่ต่างๆนะครับนะ แล้วก็กลางคืนอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งในคืนคืนนี้นะครับนะ เป็นคืนที่เจ้าตัวลัทธินั้นได้ทำการมาบุกบ้านเรานั่นเองนะ ซึ่งผมก็
โอ้ยชิบ
ไม่รู้จะสู้กันยังไงนะครับนะ
ละ
เดี๋ยวมาดูกันนะไม่นานเกินรอครับ มีเจ้าตัวกวางมาด้วยนะ ซึ่งผมก็ตกใจนะช่วงแรก แล้วก็มีเรียบร้อยครับเจ้าลัทธิมานะ มาดูสเต็ปผมครับในการสู้กันนะ ซึ่งมีลัทธิทั้งหมดสามตัวที่เดินมา แล้วก็ผมนั้นก็พยายามสู้อยู่นะ ก็คือพยายามหามุมสู้ครับ ผมมีแค่ขวานเดียวอ่ะ แล้วก็มีลัทธิตั้งสามตัวนะ ผมก็ไม่รู้จะสู้ไง ก็เลยยืนอยู่บนแท่นนะ แล้วก็ทำยังไงได้ครับ ผมไม่รู้จะทำไงนะ ก็พยายามหามุมก็ทำทุกอย่างแล้วนะ แล้วก็โดนตีแล้วเจ็บ เจ็บ พยายามล่อมันทีละตัวก็ล่อไม่ไหวครับ มันตีเสร็จแล้วมันก็ถอยนะ ถ้าเกิดใครสังเกตนะครับเลือดผมตอนนี้นะมันใกล้จะแตกแล้วนะก็คือเลือดผมเหลือเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ได้ทำการใช้ผ้าพันแผลเลยนะพอดีว่าถ้าไม่ใช้ผ้าพันแผลเนี่ยยังไงก็ตายนะจังหวะนี้ทำไงครับจังหวะนี้จุกจุกจุกอ่าเรียบร้อยครับเลือดเหลือครึ่งหลอดนะแล้วก็แล้วก็ยังไงแล้วก็เจอเรียบร้อยครับนะเป็นมุมที่ตีได้ง่ายๆนะผมก็เลยอ้าวเรียบร้อยติดกับกูก็ซอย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 เป็นไงครับนะไหนใครบอกว่ากันต้องแบกเลยนะไหนแอดมินกันต้องแบกเดียวเป็นไงผมฆ่าลัทธิได้แล้วแอดมินกันก็ค่อยมาทีหลังนะเป็นไงเฟี้ยวปะล่ะ
อ้าวเรียบร้อย แล้วก็ อุ้ย
แล้วก็ตลอดนะครับถ้าเกิดใครสังเกตเมื่อกี้นะมันก็จะมีเป็นเหมือนสร้อยสีแดงมานะซึ่งสร้อยสีแดงเนี่ยมันสามารถเอาไปอัปเกรดของเลยนะก็สามารถเอาไปอัปเกรดของต่างๆนะแล้วเหมือนจะเป็นของที่มันจะเป็นพวกอ่าที่วาร์ปหรืออะไรต่างๆนะที่ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมลืมไปแล้วนะก็เอาไปใส่ได้นะผมก็เก็บไว้ในคลังนั่นเองหลังจากการจัดการเจ้าตัวลัทธิเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เพิ่งมาสังเกตนะว่ามีพ่อค้ามาพอดีเลยซึ่งเจ้าตัวพ่อค้าเนี่ยครับต้องการหนังหมาป่านะผมก็เลยทำการเอาหนังหมาป่ามาให้พ่อค้าแล้วก็เลือกเป็นปืนไรเฟิลหรือปืนกลนั่นเองนะแล้วก็เอาเชื้อเพลิงที่ได้มาครับทำการใส่ไปนะแล้วก็เพิ่งสังเกตครับว่าผมนั้นมีหนังหมาป่าอัลฟานะก็คิดว่าหนังหมาป่าอัลฟาน่าจะจำเป็นนะผมก็เลยเอาไปให้พ่อค้าซึ่งพ่อค้าก็รับด้วยนะผมก็เลยเอาหนังหมาป่าอัลฟาไปให้แล้วก็มีของสามอย่างมานะซึ่งสิ่งที่ผมเลือกครับนั่นก็คือเป็นเจ้าตัวถุงยักษ์นั่นเองนะโดยถุงยักษ์เนี่ยสามารถใส่ของถึงยี่สิบห้าเลยนะก็คือเยอะมากๆนะก็คือผมเลือกนี่เนี่ยนะระหว่างที่ผมกำลังยิงหมาป่านั้นหลังจากที่ผมทำการทำภารกิจอะไรเสร็จแล้วนะซึ่งผมนั้นก็เจอกับสิ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนั่นเองนะก็ทำการหยิบหนังหยิบอะไรมาเสร็จแล้วก็มีลูกตาอะไรขึ้นมาเนี่ยนะซึ่งผมก็ตกใจนี่นะแล้วก็มี
อุ้ยอะไรอ่ะ
cutscene ขึ้นมามัน cutscene คืออะไรนะก็
โอ้ใช่เลย
เหมือนจะมีหมาป่าน้อยตัวหนึ่งครับนะกำลังเดินตุ๊กเต็กตุ๊กเต็กอยู่ที่หิมะนะแล้วก็โดนตัวแล้วไม่รู้คาบไปนะซึ่งผมเพิ่งมารู้ทีหลังครับว่ามันก็คือเจ้าตัวนกฮูกนั่นเองนะแล้วเจ้าตัวนกฮูกเนี่ยมันมีวิธีการรับมืออยู่นะก็คือเรานั้นนะครับนะคือต้องห้ามเดินนะซึ่งไอตัวนกฮูกเนี่ยเหมือนไม่แน่ใจว่ามันตาบอดหรือมันอะไรนะก็คือถ้าเราเดินเนี่ยครับมันจะทำการไล่เรานะถ้าเกิดว่าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะไม่ทำการไล่เรานะแต่เมื่อกี้นี้ครับมันมีเจ้าตัวหมาป่ามากัดผมนะผมก็เลยวิ่งหนีหลบก่อนนั่นเองหลังจากหนีหมาป่าแล้วสักแป๊บนึงนะผมก็เพิ่งมาสังเกตว่าด้านขวาผมมีนกฮูกนะแล้วก็ผมก็ขยับเรียบร้อยครับได้แล้วก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้ชุลมุนเลยครับนกฮูกมันวิ่งมาหาผมนะแล้วก็โดนหมาป่าการฟาดกลับด้วยนะผมก็เลยยืนอยู่บนกล่องครับแล้วเป็นกล่องทองนะผมเริ่มการเปิดกล่องทองก่อนครับแล้วก็ยืนหลบเจ้าตัวนกฮูกนะซึ่งกล่องทองที่ผมได้เหมือนจะเป็นชุดเกราะเหล็กครับจังหวะนี้ก็เลยใส่เกราะเหล็กก่อนนะจังหวะนี้แล้วก็เอาปืนยิงนกฮูกนะแต่แรกผมไม่รู้ครับว่านกฮูกมันสามารถยิงได้ไหมผมก็เลยเฮ้ยมันยิงไม่ได้งั้นเปิดไฟฉายไล่ไล่ได้ไหมไล่ไม่ได้ด้วยแล้วหมาป่าสามตัวด้านล่างนะโอ้โหบอกเลยว่าบันไลจะจัดนะแล้วก็จังหวะนี้ครับมันเช้าพอดีนะผมก็เลยปลอดภัยนะพอเช้าเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ทำไงต่อกระโดดลงแล้วก็รันนี่ครับรออะไรแล้ววิ่งวิ่งเลยก่อนจะวิ่งครับผมก็เคลียร์หมาป่าตัวนึงกันนะคือจะเอาอาหารในน้ำก็เรียบร้อยครับเคลียร์ไป วันที่ ยี่สิบเก้าที่เรียบร้อยครับนะ แล้วก็ผมก็ระหว่างทางก็เจอถ้ำอีกแล้วนะ ซึ่งถ้ำนี้ครับเป็นถ้ำที่เด็กคนสุดท้ายได้ทำการโดนซ่อนนะ แล้วก็เจอกล่องทองครับ ผมก็ทำการเปิดไป ซึ่งสิ่งที่ได้มาก็คือปืนไรเฟิลนะ แล้วก็พร้อมกับกระสุนนะผมเลยว่าหวานเจี๊ยบจัดๆเลยนะ ระหว่างทางกลับบ้านครับผมเหมือนเดินดู map ไม่ได้รู้เลยนะ ซึ่งผมก็ไปเหยียบอะไรไม่รู้นะ แล้วก็โดนห้อยนะครับ แล้วก็โดนหมากัดหนึ่งทีสองที่ แล้วก็สามที่ แล้วก็จังหวะนี้ครับ ก็โอ้โห เพิ่งสังเกตนะครับว่าเรือผมนั้นเหลือเพียงแค่ครึ่งหลอดแล้วนะ ผมก็เลยทำการยิงไปก่อนนะ ซึ่งมันก็โดนหลุมตกแล้ว โอ้โห ดีนะครับนะ มีแอดมินกันมาช่วยนะ ไม่งั้นผมตายไปเลยนะ จังหวะเมื่อกี้นี้เนี่ย เป็นจังหวะฮาๆที่นะ ก็คือไม่สังเกตอะนะ แล้วก็เจอกล่องทองแล้วครับนะ ผมก็เลยจังหวะนี้ งั้นเปิดกล่องทองเลยกันนะ แล้วก็สิ่งที่ได้มาครับ นั่นก็คือเป็นเจ้าตัวขวานแข็งแกร่งครับ เป็นขวานแดงนะ ซึ่งขวานนี้ครับดีกว่าขวานที่ผมได้มาใช้ก่อนอันนั้นนะ ซึ่งไอ้ขวานนี้ครับสามารถสับต้นไม้ครับ แล้วก็ต้นไม้เหมือนจะสามารถล้มได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็ไอ้ขวานนี้เนี่ยสามารถสับต้นไม้ต้นใหญ่ได้นะ ซึ่งก็คือเป็นขวานที่โกงมากเลยนะ ซึ่งที่ผมได้มาก็น่าจะดวงดีพอสมควรนะ แล้วก็ลองเทขวานครับว่าเป็นไง โดยขวานนี้เนี่ยก็ damage เอาเรื่องนะ ก็ดีกว่าขวานที่แล้วเยอะเลยครับระหว่างนี้นะครับแอดมินกันได้ทำการบอกผมว่าผมนะครับนะให้ผมได้ทำการตัดไม้ไว้นะ ซึ่งตัวแอดมินกันเนี่ยครับก็จะทำการเดินฟาร์มของไปนั่นเองนะ ซึ่งขวานที่ผมได้มาหมดสดเนี่ยก็เอามาใช้นะ ซึ่งขวานนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีนะ ก็คือตัดได้ดีมากๆนะ ผมก็สับต้นใหญ่ ซึ่งต้นใหญ่อาจจะสับหลายทีนะ แต่ซึ่งตัดต้นไม้ต้นใหญ่ไปแล้วเนี่ยคือได้ของมาดีมากนะ สับต้นเล็กเพียงแค่ต้นเดียวนั้นก็ได้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการ skip ไปเลยแล้วกันนะว่าการตัดต้นไม้เนี่ยมันยาวนานหรือจริงๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในเช้าวันนี้นะครับ ก็มีข่าวดีมาบอกเลยนะ ก็คือเจ้าตัวลัทธิมาบุกบ้านผมอีกแล้วนะ เรียบร้อย คือขยันบุกจังเลยนะครับนะ ในครั้งนี้ โดยในครั้งนี้คณะผมได้ทำการตัดไม้ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำการเดินตัดไม้แล้วแล้วก็เดินหาพวกเชื้อเพลิงนะ เพราะว่าเมื่อวานนะครับนะ เป็นวันที่มีหิมะตกเยอะนะ ผมก็เลยทำการเดินหาเชื้อเพลิงด้วย แล้วก็ทำการตัดไม้ไปด้วย ผมเมื่อสังเกตนะครับว่ากันนะครับได้ทำการสร้างขึ้นเครื่องอะไรสักอย่างนะเหมือนจะเป็นเครื่องสแกนนะผมก็เลยทำการลองเช็คดูเลยนะมันก็คือเหมือนเป็นเครื่องเอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะคือผมไม่ได้กดจนนั้นในคลิปวิดีโอนี้นะก็ถ้าเกิดใครรู้นะครับว่าเครื่องอะไรเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะอันนี้คือผมอยากรู้มาละก็คือไอตอนที่ผมเล่นอยู่ในเกมอ่ะคือลืมกดจริงๆระหว่างที่ผมทำการตัดไม้อยู่นะน้องกันได้บอกว่าให้ผมนะมาเอาเพชรที่ปราสาทนะซึ่งปราสาทเนี่ยเป็นปราสาทที่เป็น dungeon นะแล้วก็ จะมีเพชรนะอยู่ข้างบนชั้นปราสาทนะแล้วก็ผมนั้นก็เดินมาถึงไปที่เรียบร้อยนะแล้วก็เดินขึ้นชั้นสองไปบาบาบาก็เดินสำรวจครับเพราะว่าผมนั้นไม่เคยมาตรงนี้เลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้แต่ละจุดเนี่ยมันมีอะไรมานะแล้วก็เดินสำรวจไปครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดสามชั้นนะแล้วก็เจอเป็นเหมือนเครื่องเหล็กอะไรสักอย่างนะแล้วก็เป็นกล่องครับผมก็ทำการเปิดแล้วนะเพราะว่าเป็นกล่องทองด้วยนะแล้วมันก็น่าจะหายากดูนะซึ่งที่ผมเปิดได้เนี่ยก็จะเป็นเพชรนะครับก็กดรับไปเพชรนะแล้วก็มันจะมีกล่องนึงนะซึ่งเป็นกล่องที่มีเพชรล้วนๆนะผมก็โอเคครับกดเปิดไปซึ่งในกล่องนั้นอ่ะมันจะได้เพชรอยู่ประมาณอันนี้คือประมาณนะประมาณสี่เม็ดมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ สามสี่ เม็ดเนี่ยประมาณนี้นะก็ผมก็เก็บเพชรมาด้วยนะแล้วก็เก็บไอตัวชิ้นส่วนเครื่องยนต์อะไรไม่รู้ของเขานะก็ไม่ได้เก็บมานะตอนแรกนึกว่าเก็บไม่ได้เก็บมานะแล้วก็เดินกลับครับพอดีว่าเหมือนมันไม่มีอะไรนะก็เดินกลับเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ สี่สิบหก นะ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครยังจำช่วงต้นคลิปได้นะ มันจะมีเป็นกลุ่มเจ้าตัวลัทธิน่ะ พยายามพยายามจับเจ้าตัวหมีนะ แล้วก็เจ้าตัวหมาป่าอัลฟานะ ผมนะครับได้ทำการฟาร์มของมาเรียบร้อยนะ ซึ่งมีทั้งปืนนะ มีทั้งของต่างๆนานามากมายนะ พวกผมก็เลยทำการมาเดินเก็บนะ ก็คือมีเจ้าตัวเหมือนหมาป่าอัลฟายืนเฝ้าอยู่ด้วยนะ แล้วก็ในกรงเนี่ยครับ ก็จะมีเป็นหมีขาวนะ มีหมีขาวอยู่นั้นด้วย แล้วก็เหมือนจะมีเป็นหมาป่าอัลฟาสองตัวนะ ผมนั้นก็เลยทำการทำการคิวเข้าไปนะ หลังจากที่คิวเสร็จนะ ผมก็ทำการเดินเข้าไปเก็บของข้างในนะ ก่อนที่จะไปเก็บของข้างในเนี่ย ผมก็คิวเจ้าตัวหมาป่าอัลฟาไปด้วยนะ และตัวหมาป่าอัลฟาเนี่ย เหมือนถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะมีพวกเนื้อสัตว์ drop แล้วก็เป็นหนังนะ ผมก็เอาเนื้อสัตว์ดีกว่านะ พอดีว่าตอนนี้ครับอาหารของบ้านเราเนี่ยขาดแคลนหนักมากๆนะ ผมก็เลยทำการฟาร์มหนังสัตว์ด้วยนะ แล้วก็ฟาร์มเนื้อสัตว์ด้วย เพื่อที่จะได้มีอาหารกลับไปเก็บที่บ้านนะ ตัดมาท่าบางทีครับก็ช่วงกลางคืนนะ ผมก็พยายามวิ่งหนีหมาป่านะ ซึ่งผมก็สังเกตอะไรแบบนะ ก็ตอนแรกไม่เอะใจครับ แต่ตอนนี้เอะใจแล้วครับ ก็คือมันคือกวางครับ แต่กวางมันตาแดงเว้ย ตอนนั้นคือแบบโอ้ชีพหายแล้วนะ ชีพหายแล้ว แต่ยังดีครับที่น้องกันมาช่วยทันพอดีนะ ก็คือกวางตาแดงเหมือนจะเป็นกวางช่วงกลางมันหิวมั้ง แล้วก็ผมบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวนะ ผมก็เลยสาดไฟใส่นะนี่ครับ ก็คือเหมือนแกล้งกะแกล้งกวางนะ แต่เหมือนไฟฉายนั้นมันจะติดบั๊กหรือว่าไฟฉายผมทำเลยไม่รู้นะ แล้วก็โดนหมาป่ากันด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ไม่ปลอดภัยแล้ว กลับบ้านดีกว่านะ แล้วก็ช่วยต้องการยิงนิดๆหน่อยๆครับนะ ก็คือตอนแรกก็แอบตกใจครับนะ อยู่ดีๆแม่งมีกวางมาจากไหนไม่รู้นะ ตัดภาพมาอีกทีนะครับที่เช้าวันที่ ห้าสิบห้า นะ ซึ่งในวันนี้นะครับนะน้องกันได้ทำพาผมไปสำรวจนั่นเองนะ แล้วก็เดินมาได้สักประมาณสักพักหนึ่งครับนะ แล้วก็เจอเป็นเหมือนจานดาวเทียมหรือเป็นอะไรสักอย่างนะ แล้วก็ในที่นั้นครับนะมันมีทั้งหมดสองที่นะ แล้วก็ในที่นั้นครับนะมันมีเหมือนเจ้าพวกเป็นลัทธิหรืออะไรไม่รู้อะอยู่เต็มหมดเลยเว้ย แล้วก็ตอนนั้นครับกระสุนคือผมเนี่ยมันเหลือเพียงแค่สิบนัดเท่านั้นนะ แล้วก็ผมก็ไม่อยากใช้มันเปลืองอ่ะ ผมก็เลยทำการเดินวนสำรวจรอบๆก่อนนะกันนะว่า เออ ไอตรงรอบนี้เนี่ยมาอันตรายไหมหรือยังไง แล้วก็เดินวนอยู่สักพักใหญ่ครับ ใช่ครับ ผมเดินล่อไปมาครับ แล้วผมก็โดนลัทธิตีนะ โดนลัทธิตีไม่พอผมก็โดนหมีไล่อีกครับ แล้วก็ เรียบร้อย โดนหมีขุดเรียบร้อยครับนะ จังหวะนี้ผมก็ตุยครับผมนะ ซึ่งเป็นการตุยครั้งแรกของผมในการเล่นมาทั้งหมด ห้าสิบห้า วันเลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่เลยนะ ที่ผมมาอยู่ถึง ห้าสิบห้า วันเท่านั้นที่ประสบการณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าแทบไม่มีเลยนะสำหรับผมนะ ตัดภาพมาอีกทีนึงครับก็คือเช้าวันที่ หกสิบสี่ นะ ซึ่งแอดมินกันก็มาช่วยเราที่เรียบร้อยนะ แล้วก็พยายามกำลังสู้กับเจ้าตัวหมีครับ แล้วก็เจ้าตัวลัทธิอยู่นะน้องโอเคครับก็พยายามเอาช่วยเอาตัวรอดนะครับ พยายามสู้สุดชีวิตเลยนะ สุดท้ายเทพกันก็คือเทพกันนะครับนะเป็นไงครับ จัดการเจ้าตัวหมีแล้วก็เจ้าตัวลัทธิไปได้นะ ก็คือโหดจัดเลยนะ ก็คือแบบว่าจัดการแบบโอ้โหใช้คำว่าไม่เหลือเลยมั้งนั่นน่ะ ก็คือโหดจัดนะ แล้วก็เกิดมาครับ แล้วก็เรียบร้อยตกกับดักไปครึ่งหลอด เกือบตายรอบที่สอง ในระหว่างนั้นนะครับ ผมก็สังเกตได้ว่ามันมีบ้านหลังนึงนะครับ ที่มีลัทธิพีมีอยู่เพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะ ผมก็เลยทำการเอาปืนไรเฟิลที่ผมได้มาตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย ก็เอาไปยิงใส่เจ้าตัวลัทธินะ แล้วก็เก็บกระสุนมาครับนะ ก็พยายามเคลียร์ลัทธิให้หมดนะ ซึ่งที่ผมอยู่ในตอนนี้ก็คือเหมือนจะเป็นรังบ้านของเจ้าพวกลัทธินะ ซึ่งบอกเลยว่าในนี้เนี่ยของดีเยอะมากๆเลยนะ มีทั้งกล่องทองทั้งของดีหมดเลยนะ ซึ่งผมก็ทำการเดินสำรวจก่อนเลยนะ แล้วก็ไปเจอกล่องทองครับนะ ก็เปิดกล่องเลยนะ ซึ่งสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวลูกตุ้มนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้ลูกตุ้มอันนี้นะครับนะ มันเป็นของที่ดีที่สุดในเกมเลยไหมนะ ก็ผมว่าไม่แน่ใจนะว่ามันแรงสุดในเกมไหมนะ ผมก็เก็บมาก่อนนั่นเองแล้วก็เดินเข้าไปอีกห้องนึงครับ ก็เจอเป็นเจ้าตัวกล่องทองเลยนะ ผมก็เปิดไปในนะครับนะ ซึ่งพอเปิดเสร็จแล้วครับ ก็ได้เป็นเจ้าตัวผ้าพันแผลมานั่นเองนะ เดินสำรวจไปอีกนิดหน่อยครับ ก็เจอเป็นกล่องทองอีกแล้วนะ ซึ่งในกล่องทองนี้นะครับนะ เป็นเหมือนเอ่อพวกของอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ข้างในครับ ก็จะมีเป็นถุงที่ดีที่สุดเลยนะ แล้วก็เป็นอาหารด้วยนะ ซึ่งอาหารเนี่ยผมใช้คำว่าผมกินดิบเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นมันหิวด้วยนั่นเองนะ ก็เจอกล่องทองครับนะ ทำยังไงได้เราก็เปิดไปนะ ซึ่งของที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวบูปินนะ แล้วก็ตัวบูปินเนี่ยครับนะ มันเหมือนจะเป็นกับดักไว้วางสำหรับกันพวกเจ้าตัวลัทธิหรือว่าสัตว์อื่นๆมานะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรนะหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ทำการเดินออกจากบ้านลัทธิแล้วก็กลับบ้านไปเลยนะ เพราะว่ามันช่วงหิมะตกแล้วด้วย แล้วก็กลางคืนพอดี แล้วก็นั่นแหละครับนะกวางมันเกิดพอดีด้วยนะ แล้วก็ตอนนั้นครับผมบอกเลยว่าผมตื่นตระหนกมากเลยนะ แล้วก็วิ่ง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 มานั้น ผมใช้คำว่าสะบัดยับเลยนะ เดี๋ยวผมฟังเสียงให้ดูนะ ผมให้คำว่าตอนนี้ชีวิตผมใช้คำว่าวิบัติสัสๆเลยนะ ก็คืออาหารก็หมดครับ อาหารหมดไม่พอนะ ลัทธิบุกบ้านอีกครับนะ ผมก็ทำการเอาปืนที่ผมได้มาเนี่ยช่วยยิงก่อนนะ ก็คือผมบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งอาหารหมดทั้งลัทธิบุกผมเลยบอกเลยว่าตอนนี้วิบัติสัสๆเลยนะ แล้วก็ที่โชคดีครับที่บ้านนั้นมีอาหารนะ ผมก็เลยทำการกินอาหารไปนั้นก็คือรอดตายแบบว่าวุดหวิดเลยก็ว่าได้นะ ใช่แล้วครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเคลียร์เสร็จปุ๊บผมก็ออกไปเดินเล่นต่อ แล้วก็โดนกวางไล่เหมือนเดิม เพื่ออะไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ เจ็ดสิบสาม นะ ซึ่งในวันนี้นะครับ มันก็แทบจะไม่มีอะไรนะ ซึ่งผมก็มาเดินสำรวจเหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งก็ผมก็ไปเจอสถานสถานที่นะครับ มันดูเหมือนเป็นเหมือน ใช้คำว่าเหมือนโรงไฟฟ้าอะไรสักอย่างนะ ที่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะ ก็มันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้นะ ผมก็เลยไม่เดินสำรวจนะ แล้วก็มาเจอกล่องทองนั่นเองนะ ก็ทำการเปิดกล่องทองเลยครับ ซึ่งสิ่งที่ผมได้มาเหมือนจะเป็นเจ้าตัวผ้าพันแผลอีกแล้วนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะแพ้เสียนะผมก็เดินไปสำรวจดูครับ ซึ่งข้างในนั้นมีลัทธิประมาณสิบกว่าคนได้นะ คือเยอะมากๆนะ ผมก็เลยลองเช็คระยะนะ ก็คือเจอทั้งหมีเจอทั้งลัทธิไปปุ๊บโอเค โอเค bye bye ไว้เจอกันใหม่รอบหน้า ผมก็เลยวิ่งหนีเลยนะ ก็คือถ้าอยู่นะ เจอทั้งหมีเจอทั้งลัทธิอีก ยังไงก็ตายครับ จังหวะนี้ยังไงก็ตาย ก็เลยวิ่งกลับบ้านไปก่อนครับหลังจากที่ผมทำการวิ่งหนีสุดชีวิตมานะ มันก็มีลัทธิตัวหนึ่งที่วิ่งไล่ตามผมมานะ ซึ่งผมพูดตรงเลยว่าผมสู้มันไม่ได้เลยครับนะ ก็คือมันตีผมรัวนะ แล้วผมก็เอาลูกตุ้มพยายามสู้ครับ พยายามตั้งหาจังหวะจุกๆนะ แล้วก็ตามนั้นครับ นั่นแหละ โดนมันตีตายอีกแล้วครับนะ อะไรเนี่ย โอ้โห หลังจากนั้นครับก็ตามสูตรเลยครับ แอดมินกันมาชุบเหมือนเดิมต่อมานะครับ แอดมินกันนะครับ ได้ทำการบุกปราสาทอีกรอบนะครับ เพื่อที่จะทำการฟาร์มเพชรนะ ซึ่งตรงนี้นะครับนะ ก็ผมขอทำการ skip เลยนะ ตรงนี้ก็ทำการเร่ง speed เวลาให้นะ ก็คือบอกเลยว่าตรงนี้นะโคตรนานเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ speed คูณห้าเลยละกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งเป็นการบุกปราสาทระดับที่สองนะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไง ไป skip ไปเร็วหลังจากที่ผมทำการนั่งงอมมาเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ แอดมินกันก็ได้ทำการเคลียร์ดันเสร็จไปที่เรียบร้อยครับนะ ซึ่งของในดันนะครับก็มีทั้งหมดนี่ครับ โอ้โห มีกล่องสองกล่องนะ ซึ่งอันนึงนะครับนั่นก็เป็นกล่องแดงนะ ซึ่งผมก็ทำการเริ่มเปิดเป็นกล่องแดงก่อนเลยนะ และของที่ผมได้นั่นก็คือเป็นเจมเขียวครับ แล้วก็เลื่อยไฟฟ้าครับนะ โอ้โห บอกเลยว่าของอันนี้ครับหายากมากๆนะสำหรับเลื่อยไฟฟ้านะ ก็คือผมผมไม่รู้นะว่าเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถให้หาได้จากกล่องแดงเท่านั้นนะ แล้วก็มีเป็นมณีเจมเขียวด้วยนะ ซึ่งไอ้มณีเจมเขียวเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันสามารถเอาไป craft ของได้นะ แล้วก็เปิดกล่องเพชรต่อเลยครับ ซึ่งเพชรเนี่ยผมได้น่าจะประมาณห้าเม็ดครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดอะนะได้ประมาณห้าเม็ดนะ แล้วก็ลืมบอกเลยนะ ผม skip มาอีกทีนึงคือวันที่แปดสิบสองนะ คือบอกเลยว่ามันนานมากๆเลยนะ ก็คือประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นการเคลียร์ด่านเสร็จก็รีบวิ่งออกมานะซึ่งผมพูดเลยว่าเหมือนหนีเสือป่าจระเข้จริงๆนะโดดลงมาก็เจอเจ้าตัวนกไล่ต่อนกไล่ต่อไม่พอผมก็ทำการหิวอีกนะก็คือหลอดอาหารนั้นคือลดรัวๆนะผมก็ทำการใช้ผ้าพันแผลวิ่งไปเลยนะแล้วก็รีบวิ่งกลับบ้านนะครับมาดูครับว่าผมจะทันไหมก็เจอองุ่นพอดีก็เลยแวะกินอ้าวเรียบร้อยครับทันเฉยนะ <laughs> บอกเลยว่ารันทดจะเจอทั้งนกเจอทั้งอะไรดูดินกดักที่บ้านอีกนะก็ถึงบ้านแล้วนะก็นกทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดีนะก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าวันที่ เก้าสิบเอ็ด ก็กลายเป็นคืนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่มันจะครบ หนึ่งร้อย วันนั่นเองนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าในวันนี้นะแทบจะไม่มีอะไรเลยก็ว่าได้นะ เพราะผมนั้นอยู่แต่บ้านนะ ก็คือผมนั้นทำการช่วยกันนะครับ ทำการคราฟของนะ แล้วก็ปิ้งอาหารต่างๆนานานะ ทั้งเอาพิมพ์เขียวนะครับที่ได้มาทั้งหมด สอง อันนะ มาต่อกันนะ แล้วก็เอาของต่างๆนานาครับนะมาช่วยกันสร้างนะ ทั้งตัดไม้ทั้งทำอะไรนะ ก็คือวันนี้ผมแทบไม่ได้ลุยไปไหนเลยก็ว่าได้ก็คือทั้งทำทุกอย่างเลยแบบว่ามีอะไรที่ขาดเหลือตกพร่องอะไรก็ทำการจัดนะครับ จัดตกแต่งแบบให้แคมป์เหล่านั้นดูสวยขึ้นและก็ดูน่าอยู่ขึ้นนั่นเอง ผมบอกเลยว่าเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าของโคตรดีคือแบบว่าใช้ตัดไม้คือง่ายมากเลยอะคือแบบผมไม่ต้องมานั่งคลิกทีละคลิกอะคือแบบว่าผมสามารถแบบว่ากดคลิกค้างไว้แล้วก็ให้มันซอยไม้ซอยแบบอะไรแบบโอ้โหบอกเลยว่าชีวิตนี้โคตรสะดวกสบายผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเล่นเกม เก้าสิบเก้า Night เนี่ยผมบอกเลยว่าให้หาเลื่อยนี้มาแบบช่วงประมาณวันที่ หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยเผื่อแบบคนที่อยากจะไปไกลๆอ่ะแนะนำครับให้หาเลื่อยนี้มาเลื่อยนี้แม่งของอย่างดีเลยเว้ยนะก็คือแนะนำนะครับนะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะอันนี้ผมเพิ่งมาเล่นใหม่นะแต่ผมลองใช้นี้ไปอ่ะรู้สึกว่าอันนี้คือของดีมากเลยนะสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยผมแนะนำนะครับอันนี้ และแล้วครับก็มาถึงคืนสุดท้ายจนได้ ซึ่งในคืนนี้นะนะเป็นคืนที่เจ้าพวกลัทธินะครับได้ทำการบุกมาที่บ้านเรานั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยว่าพวกผมนั้นเตรียมตัวกันดีมาก ซึ่งผมไม่มีอะไรจะพูดมากครับ เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์เพลงเท่ๆไป สาม สอง หนึ่ง let's go เรียบร้อย จบสักที อ้าวหนีเลยเชื่อ เชื่อ เชีย เป็นยังไงครับเรียบร้อยจบแล้วนะโอ้โห ผมใช้เวลาเล่นนะครับใช้เวลาเล่นไปนะเอารวมที่อัดด้วยนะใช้เวลาเล่นไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะใช้เวลาเล่นไปประมาณแบบโคตรนานอะประมาณหนึ่งชั่วโมงครับประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบกว่านาทีได้ในการคลิปวิดีโอนี้นะแล้วไอ้โน้ตบุ๊กผมมันเป็นอะไรวะเนี่ยนะใช้เวลาคลิปไปหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีได้ก็คือเล่นจนเปื่อยอะ <laughs> นะเล่นจนเปื่อยนะครับนะแล้วก็เป็นไงมีตัวแบกก็ประมาณนี้นะครับนะซึ่งสำหรับใครที่อยากให้ผมนั้นทำคลิปแบบนี้ต่อนะครับขอนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วิวกับอีก ยี่สิบ ไลค์ ผมจัดให้แน่นอนครับสามร้อยวันนะโอเคครับในวิดีโอนี้ครับก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะอุ้ยหิวพอดีเลยขอกินก่อนนะครับนี่ในวิดีโอนี้นะครับนะขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะครับนะก็เป็นยังไงครับผมกับการที่ผมนะครับนะทำการเล่นเกมนี้หนึ่งร้อยวันเลยนะโอเคครับผมในวันนี้ครับนะก็ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนนะในคลิปวิดีโอหน้าขอแค่ หนึ่งพันห้าร้อย วิวกับ ยี่สิบ ไลค์